สอง สาม ใช้ร่องเล็กๆเก็บช่วงร่องร่องแก้มร่องมุมปากเลยเพียงแค่นี้นะคะก็สามารถที่จะยกมุมปากที่ตกให้ขึ้นได้ค่ะวิธีการแก้ปัญหาร่องมุมปากตกด้วย เจสโรลเลอร์ ค่ะเรามาสังเกตดูนะคะว่าหน้าของเราทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะร่องมุมปากของเราเนี่ยมันเท่ากันไหมบางคนนะคะจะสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะต่ำกว่าฉะนั้นนะคะเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากกล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะหดเกร็งตัวจากการเครียดหรือการที่เราทำงานมากเกินไปนะคะพอเราทำงานมากเกินไปเนี่ยระบบการไหลเวียนของเลือดก็ไม่ดีฉะนั้นวันนี้ครูธัญก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆเลยการใช้ เจสโรลเลอร์ นะคะนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าและช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยค่ะข้อดีเลยคือประสาทบนใบหน้าของคนเราเนี่ยค่ะมันจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ผิวหนังของเราเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะเทคนิคง่ายๆเลยก่อนที่เราจะใช้ เจสโรลเลอร์ กลิ้งลงบนใบหน้าทุกครั้งเราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะพอหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จปุ๊บเพิ่มเติมความแข็งแรงให้กับผิวของเรานะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากเพราะว่าอายุที่เยอะมากขึ้นความแข็งแรงของผิวเราไม่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ไม่อยากมีริ้วรอย เวลาที่เราใช้ เจสโรลเลอร์ กลิ้งเนี่ยค่ะ มันช่วยผลักครีมลงลึกสู่ชั้นผิวด้วย เพิ่มเติมการบำรุงไปเลยนะคะครูธัญก็จะใช้มารุมด้วย เพราะว่าเราจะมีการเดนน้ำเหลืองด้วย อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของครูธัญเองเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยกลิ้ง เจสโรลเลอร์ จะไม่มีการเดนน้ำเหลืองเข้ามาช่วย แต่ครูธัญจะเดนน้ำเหลืองไปด้วยอ่ะเริ่มต้นเลยค่ะ กลิ้งบริเวณช่วงนี้กรอบหน้าก่อนนะคะ เพื่อคลายกล้ามเนื้อบริเวณตรงส่วนช่วงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและคราวนี้นะคะ จากช่วงบริเวณร่องแก้มร่องมุมปากช่วงนี้ ดันขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เก็บขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง เวลาดันนะคะ เหมือนกับขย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 ับขึ้น ขยับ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 ขึ้นนะคะ เราจะไม่ดันลงอย่างนี้นะ ที่ดันลงเนี่ยครูแค่ผ่านเฉยๆนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคราวนี้นะคะใช้ร่องเล็กๆเก็บช่วงร่อง ตั้งแต่ร่องแก้มร่องมุมปากเลยหนึ่ง สอง ตรงนี้จะช่วยกระตุ้นการเดนน้ำเหลืองนะคะการทำงานของระบบน้ำเหลืองสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นนะคะรีดใช้ด้ามใหญ่ รีดตามแนวลายกรอบหน้าอย่างนี้นะจากคางไปที่หูบนด้านนี้สิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช้มือลงที่ร่องร่องตรงนี้เห็นไหมคะร่องมุมปากเจสโซโล่กดลงไปบริเวณช่วงนี้เหมือนกันเบาๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากร่องแก้มนะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคราวนี้ใช้นิ้วมือตะเกียบคู่ทำแบบนี้นะคะสู้ตายค่ะเห็นไหมคะ ลงที่ร่องปากอย่างนี้นะคะลงไปที่วางที่ปากตรงนี้เลยลากขึ้นไปที่บริเวณช่วงหูบนตรงฝั่งด้านนี้นะจ๊ะหนึ่งอันนี้จะเป็นตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อเลยนะคะสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบคราวนี้นะคะครูอยากให้นวดกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองบริเวณที่คอ สองสามกิ้งขึ้นกิ้งลงได้นะคะสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าแล้วก็ใช้นิ้วมือของเราสู้ตายเหมือนเดิมค่ะหนีบที่หูสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ใช้นิ้วมือลูบ เพียงแค่นี้นะคะก็สามารถที่จะยกมุมปากที่ตกให้ขึ้นได้ค่ะ ใครนะคะสนใจผลิตภัณฑ์หรือสนใจที่จะเรียนนวดหน้ากับครูธัญสามารถที่ทักเข้ามาได้ หรือใครก็ตามที่อยากที่จะเรียนเป็นคุณครูสอนนวดหน้านะคะ ก็สามารถเรียนได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเรื่องอะไรนะคะ ทักเข้ามาเดี๋ยวจะให้แอดมินนะคะส่งรายละเอียดไปให้คุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์